สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมมีบอนสีฮกหลง บอนสีชายชล มีไกรทองประเสริฐด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมาเริ่มต้นกันที่บอนสีชายชลกันก่อนนะครับ เนื่องจากหลายๆท่านก็ชอบไม้ป้ายตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่อมตะมีความสวยงามและก็น่าเลี้ยงน่าปลูกทีเดียวนะครับ วันนี้คัดไซส์แม่พันธุ์มาให้ทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับบอนสีชายชลวันนี้นะครับผมคัดแต่ไม้ป้ายสวยๆมาให้เลยนะครับผมทั้งหมด มีอยู่สามกระถางนะครับมีแต่กระถางเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับสามกระถางนี่นะครับผมจะขายราคาเดียวกันหมดเลยนะครับผมคือสองร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับผมนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆใบเท่าฝ่ามือเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้คัดแจ่มๆมาให้นะครับผมทุกท่าน นี่ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นี้สามารถที่จะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมและจะ ส่งรูปให้เลือกในไลน์แล้วกันนะครับผมท่านใดที่ชอบลวดลายแบบไหนค่อยเลือกเอาแล้วกันนะครับเนื่องจากมีขนาดสวยพอๆกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมยังมีบอนสีสีเทพารักษ์นะครับผมที่เป็นไม้สายเข้มนะครับถ้าท่านใดอยากได้ไม้ตัวนี้นะครับผมใบใหญ่มากๆนะครับผมประมาณล้นฝ่ามือเลยนะครับผมสำหรับบอนสีสีเทพารักษ์กระถางนี่นะครับ ได้ต้นใหญ่กว่าบอนสีชายชลนะครับผมจะขายราคาเท่ากับบอนสีชายชลนะครับสำหรับราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับผมได้ใบใหญ่ๆคุ้มๆอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบต้นไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับผมกับเหมาะเลยนะครับผมมาชมด้านนี้กันต่อนะครับผมบอนสีสีบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมเป็นฟอร์มกอนะครับมีจำนวนประมาณ สามสี่ ต้นในกระถางนะครับผมกระถางนี้นะครับผมเนื่องจากฟอร์มเขายังไม่ใหญ่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่อยากได้จำนวนต้น สามสี่ ต้นให้กอเดียวนะครับผมนี่กำลังงอกหน่อเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมต้นนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มและราคาเบามากๆเลยนะครับ แล้วมาต่อกันที่บอนสีไกรทองประเสริฐนะครับ แล้วมาต่อกันที่บอนสีไกรทองประเสริฐนะครับก่อนที่จะไปดูบอนสีฮกหลงนะครับมาดูตระกูลเดียวกันดีกว่านะครับผมตระกูลฮกหลงที่น่าปลูกน่าอนุรักษ์นะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมมีจำนวนหลายต้นอยู่นะครับ มาชมจำนวนต้นของเขานะครับผมอยู่ที่ สี่ห้า ต้นนะครับมีหน่องอกขึ้นฝั่งนี้ด้วยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับ ไกรทองประเสริฐกระถางนี้ป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบตระกูลฮกหลงเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมทุกท่านแล้วก็มาดูกระถางที่สองกันนะครับสำหรับกระถางที่สองนี้นะครับผมมีเอกลักษณ์ตรงที่ป้ายแบบฮับๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมาดูจำนวนต้นของเขานะครับผม กระถางที่สองนี้มีจำนวนอยู่ที่ห้าต้นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ากำลังงอกหน่อเพิ่มขึ้นด้านฝั่งนี้นะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเท่ากันนะครับผมหากท่านพลาดกระถางแรกนะครับสามารถที่จะเลือกกระถางที่สองนี้ไปทดแทนกันได้นะครับเนื่องจากมีความสวยและก็ฟอร์มใกล้เคียงกันจำนวนต้นเท่ากันเลยนะครับ แล้วไปชมกันต่อที่บอนสีฮกหลงนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงวันนี้นะครับคัดแบบสีเข้มๆมาให้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นบอนที่มีหัวแก่จัดเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับกอนี้เป็นกอพิเศษสวยมากๆเลยนะครับเป็นกอใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวมีราคาแบบ จับต้องได้มาให้นะครับ สำหรับท่านใดอยากได้บอนสีฮกหลงกอแบบกำลังน่ารักและก็กัดสีสวยๆนะครับเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ กัดสีค่อนข้างที่จะเข้มมีจำนวนต้นอยู่ที่ มีจำนวนต้นประมาณสิบต้นนะครับผมทุกท่านได้เป็นฟอร์มได้เป็นฟอร์มกองอกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมเป็น ไม้กัดสีสวยๆเลยนะครับ มาชมกันต่อที่กระถางที่สองนะครับสำหรับกระถางที่สองนี่นะครับได้จำนวนต้นเยอะกว่านะครับผมแต่ว่าอาจจะกัดสียังไม่หมดนะครับผมทุกท่าน อันนี้กอนี้นะครับเป็นกอเนียนๆเลยนะครับผมประมาณสิบกว่าต้นนะครับกอนี้จะขายสามร้อยห้าสิบเท่ากันนะครับท่านใดที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆก็เลือกกระถางนี้ด้วยครับผม นี่ครับเป็นฟอร์มที่มีสีเขียวกัดยังไม่หมดนะครับแต่ว่าได้หลายต้นนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม ราคาสามร้อยห้าสิบมีอยู่สองกอนี่นะครับให้เลือกนะครับแล้วไปดูกันที่ราคาขยับขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับท่านใดที่ชอบ ต้นที่กัดสีชมพูสวยๆนะครับผมราคากลางๆนะครับกอนี่นะครับอยากนำเสนอนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับมีประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับ จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบแบบกัดสีชมพูสวยๆนะครับกอนี้เหมาะเลยนะครับผมท่านใดที่ชอบแบบสีเขียวแทรกบ้างนะครับผมทุกท่านกอนี้นะครับ นี่ได้จำนวนต้นเยอะๆนะครับผมทุกท่านได้ประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมกอแบบแน่นๆเลยนะครับ สำหรับกอนี้นะครับฟอร์มขนาดกลางๆนะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับหากพลาดกระถางใดกระถางหนึ่งสามารถที่จะทดแทนกันได้นะครับเพราะว่า ก็ฟอร์มใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วมาชมกันต่อข้างหลังนี่นะครับเป็นฟอร์มค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับข้างหลังนี้เป็นไม้คัดแบบสวยๆมาให้นะครับ มาชมกอใหญ่ๆกระถางนี้กันนะครับสำหรับกอนี้นะครับกำลังงอกยอดขึ้นเต็มเลยนะครับเป็นตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นไม้คัดแบบพิเศษนะครับผมทุกท่าน นี่ครับดูยอดใหม่ที่งอกขึ้นมานะครับเป็นชมพูเข้มมากๆเลยนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับจะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผม นี่ครับเป็นกอเนียนๆได้จำนวนถึงสิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่าน กอนี้เหมาะสำหรับไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับเพราะว่ามีความสวยโดดเด่นดีมากๆเลยนะครับผม แล้วมาชมกันต่อที่กอสวยงามไม่แพ้กันนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนต้นอาจจะน้อยกว่านะครับผมท่านต้นบัวเยอะเท่ากับกอละหกร้อยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผม สำหรับจำนวนต้นของเพิ่นมีประมาณสิบต้นนะครับผมท่านกระถางนี้ แต่ว่าได้เป็นต้นที่หัวใหญ่นะครับและกัดสีสวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าท่านใดอยากได้จำนวนต้นเยอะนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเท่ากันนะครับนี่ครับได้ก้อนแน่นๆมีประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับ นี่ก็เลือกเอานะครับผมว่าชอบกระถางไหนไม้ทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นไม้ที่คัดแบบสวยๆมาให้หลายๆกระถางนี่มีความงามใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับผมเมื่อไปตั้งรวมกันนะครับจะสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดเรียงเข้ากลุ่มกันให้ดูนะครับผมท่านสวยงามมากๆเลยนะครับผมเป็นสีชมพูโดดเด่นนะครับ นี่ นี่เมื่อรวมตัวกันแล้วจะเป็นแบบชมพูอลามอย่างนี้เลยนะครับผม ท่านใดชอบกระถางไหนสามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า มาขอดูรายละเอียดในการตัดสินใจแล้วค่อยเลือกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามีบอนสีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้การสนับสนุนและกดไลค์เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ